สวัสดีค่ะสำหรับคุณแม่ที่กำลังมองหาสำหรับตัวที่จะมาบำรุงสมองเสริมความจำเสริมสร้างสมาธิดี รู้สึกว่าลูกเรียนช้าหรือลูกมีความจำที่ยังไม่ค่อยแม่นหรือว่ามีไปโรงเรียนกลับมาแล้วก็จำไม่ได้ค่ะเรียนหนังสือจำไม่ค่อยได้นะคะมีสมาธิสั้นอย่างนี้ค่ะแนะนำตัวนี้เลยค่ะน้ำมันปลาบำรุงสมองเสริมสร้างสมาธิดีเหมาะสำหรับเด็กนะคะเมื่อน้องวัยเรียนนะคะจำเป็นต้องบำรุงสมองค่ะแต่ตัวที่ดีที่สุดก็คือน้ำมันปลานะคะในน้ำมันปลาก็จะประกอบไปด้วยโอเมก้าสามแล้วก็มี DHA นะคะ อี พี เอ DHA ไปบำรุงสมอง อี พี เอ ก็ดูแลร่างกายนะคะอันนี้ก็ส่งผลทำให้สายตาน้องดีด้วยนะคะสำหรับน้ำมันปลาเนี่ยก็จะดูแลเรื่องของสายตาด้วยนอกจากสมองร่างกายแล้วก็ครบเลยค่ะอันนี้ภูมิแพ้หอบหืดอะไรเงี้ยก็สามารถรับประทานน้ำมันปลาได้ขนาดห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะสำหรับเด็กเล็กนะคะตั้งแต่หนึ่งขวบปีขึ้นไปก็สามารถรับประทานน้ำมันปลาได้แล้วส่วนน้องที่ รับประทานโดยการกลืนเม็ดได้นะคะน้ำมันปลาก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะคะแคปซูลนิ่ม อ่าเป็นเม็ดแบบนี้นะคะอันนี้ก็น้องสามารถที่จะกลืนได้เลยส่วนน้องที่เล็กอยู่ไม่สามารถกลืนเม็ดได้อันนี้ก็ให้น้องรับประทานโดยการเจาะเอาแต่น้ำมันปลานะคะใส่ช้อนแล้วก็สามารถป้อนผสมนมผสมอาหารป้อนน้องได้เลยหมดปัญหาเรื่องการรับประทานกลืนไม่ได้น้องก็สามารถรับประทานน้ำมันปลาได้นะคะชุดนี้ค่ะชุดนี้หนึ่งกระปุกมีห้าสิบเม็ดสองกระปุกสี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสามารถให้น้องรับประทานได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับน้ำมันปลาบำรุงสมองเสริมความจำเสริมสร้างสมาธิดีค่ะ